ฟ้าไม่เคยกลั้น ดวงจันทร์ไม่เคยบ่ายเบี่ยงที่จะรับฟังเสียงความคิดฮอดกลับคืนนา ฝากกระซิบข้างหู คนที่ใจห่วงหา ฝากเก็บชันชลาหัวใจไว้คอยอายกลับ บ้านเฮา สวัสดีครับทาทา channel ผมพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากินแมงวันเอ้ยบ่แม่น <laughs> ปลาหมึกกล้วยไส้ใหญ่สองตัวพี่น้องราดกับน้ำส้มตำเลย ราดน้ำส้มตำนัวๆเลยพี่น้องเมืองสีสันน่ากินบ่ครับมีผักกาดอันนี้กินอยู่3 เดือนก็บ่เบิด <laughs> มาแซ่บๆเหมือนกันครับผมมาลุยเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจ Facebook น้ำเด้อพี่น้อง จะ50,000คนติดตามแล้วพี่น้องอีกประมาณ1,000คนนี่ล่ะพี่น้องขอเขาไป สนับสนุนด้วยครับเด้อเดี๋ยวกัน50,000แล้วผมสิฉลองหมูเอ้ยยังก่อน หมูหันเด้อพี่น้องสิจัดหมูหันให้ได้พี่น้องเด้อมาจัดแซ่บเหมือนกันครับมา จัดเลยจัดเลยมันนี่มึงเนี่ยพี่น้องโตงามงามโตบักใหญ่เลย เย้ยเบิ่ง นี่โอ้ยลืมมาสอนมาพี่น้องเอ้ย หมุนหมุนเลย ไล่แมงวันขึ้นเก่า โอ้ดอกเสียวพี่น้องดอกเสียว ตกลง ดอกเสียวหอมหอม ต้นเสียวอยู่ใต้ต้นเสียว อ่ะจวดเลย แซ่บเจอกันไปน้องมา อุตส่าห์หนีแดดอันนี้มาส่องกล้องอยู่ด้วยเนี่ย แดดมันส่องเพื่อนมันก็เลยมั่ว มีดบาดมือ มึงเอา น้ำจะแซ่บวะ ดูมึงไงเด้อ3 ตัวโล160 บาท ก็กลัว พี่น้องงามบ่ น่ารับประทานบ่ สีสันนี่แล้ว คันแสงมันได้พี่น้องมันสิออกงามๆที่ละสิกับเขา กรอบ เลื่อนมาส่วนมา ใส่มันผิดหรอ ตัวมันง่ายเลย ผมกับบ้าอะไรแมงวันล่ะ บ่มีแมงวันกับไร <laughs> กรอบกัน เด้งดึกดึกเลย พ่อหลวงพี่เด้ วันหยุดเมื่อกี้ครับ หยุดจดเทศแล้วบ่ได้หยุด ไม่ได้ไปหากินอาหารอันนี้บ่แล้วเขาได้พี่น้องอาหารพวกซีฟู้ด อิ่มอยู่ แต่ว่า หิวข้าวอิ่ม ว่านทหารมายึดพื้นที่เนี่ย <laughs> เขาจะมาฝึกเนี่ย โอ้ มันกินเบิดละพี่น้อง ตัวมันง่ายป่ะเนี่ย มันซ่อนหนวดมันเนาะ ย่างเนี่ยแซ่บเพื่อน ตะไคร้ งากัดบ่ขาด ปาก กินยังไงกับบ่เบิด ปลาหมึก มันคือหลายครับเนี่ย มาดับเลย ในทะเลมันกว้างนะ ตัวเสียมือพี่น้อง มือบาด ผมยาวดอก เฮ้ยตัวบักไงเลย เออ แสบมือ ขออนุญาตสีกนะ ฉีกง่ายๆพี่น้องมัน กรอบๆ กินหมึกอันนี้บ่ผิดหวัง ได้สดดี โอ้พี่น้องตายแล้วมือผม แซ่บ แต่ว่าคันเป็นหมึกกระดองไส้น้อยๆนะ ไส้บ่ใหญ่นะโอ้บ่ค่อยสดซื้อยามใดเละยามนั้น เออเข้าตาคน ว้าย ไปว่าเถอะ ว่าผม โอ้ เผ็ดพี่น้อง น้ำ มันกินน้ำแล้วมันจะอิ่มเลยเด้อ จักเป็นอิหยังข่อยผม ที่เป็นจังซี่ล่ะ กินข้าวคือกันคันกินน้ำแล้วอยากอิ่มโลด <laughs> นี่ปีกมัน ปีกมันนี่กรอบกรุบๆดี ว้าว อู้แซ่บ มันแพ้มากมากพี่น้อง ลูกสาว ปลาหมึก แกชอบมาก พาบ้านจะไปหา ไปเป็นลงคลิปน้ำ แต่ก็ลงคลิปน้ำหลายเนี่ยแต่แกเป็นคนบ่ปากบ่เว้า <laughs> ลูกสาว กินก็กินด้วยเนี่ย อ่ะนั่นแหละพี่น้อง สองตัว ก็บอกไง อิ่มครับ สองหัวแล้ว แห้งวาย <laughs> พี่น้องขอบคุณทุกแรงทุกซับทุกการติดตาม คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับผม